ประกาศปฏิญญาเขตพื้นที่การศึกษาสุจริต สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขตหนึ่ง มุ่งเน้นที่จะบริหารจัดการองค์กร อย่างมีธรรมาภิบาล โดยให้ความสำคัญกับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ เพื่อสร้างความศรัทธาและเชื่อมั่นแก่สังคมว่า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขตหนึ่งเป็นองค์กรที่มีธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการและการดำเนินงาน จึงขอให้ผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษาทุกคน ได้ประกาศปฏิญญาเขตพื้นที่การศึกษาสุจริตตามข้าพเจ้า ดังนี้ ข้าพเจ้า นายสุพล จันต๊ะคาด ขอให้คำมั่นสัญญาต่อพันธกรณีในการต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ ด้วยการดำเนินการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาล ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากำแพงเพชรเขตหนึ่ง และโรงเรียนในสังกัดดังนี้ หนึ่ง เราจะร่วมป้องกันและต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ สอง เราจะปลูกฝังค่านิยมความซื่อสัตย์สุจริตให้เป็นวิถีชีวิตในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนและชุมชน สาม เราจะสร้างเครือข่ายความซื่อสัตย์สุจริตระหว่างสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากับโรงเรียน องค์กร และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้เป็นรูปธรรมและมีความยั่งยืน ทั้งนี้เพื่อธำรงชาติไทยให้สถิตเสถียรสถาพรตลอดจิรัฐิติกาล